สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงภาคพิเศษนะคะ ก็คือการทำนายดวงนะคะ วันเกิดนั่นเองเนาะหรือที่เรียกว่า Birthday Love Reading นะคะสำหรับช่องเมเม่เนี่ยจะทำให้นะคะทุกราศีเลยนะคะ ประจำเดือนเกิดของคุณนะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ลัคนาก็ดูได้เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณหาลัคนาไม่เป็นนะคะ search ใน Google ได้เลยนะคะ จะมีวิธีบอกให้คำนวณให้นะคะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เมย์ต้องขออวยพรวันเกิดนะคะ ให้กับชาวมังกรก่อนนะคะ คนที่มีเดือนเกิดนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ หน้าที่การงานมั่นคงนะคะ ถ้ายังเรียนอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในการเรียนนะ แล้วก็เรื่องเงินทองนะคะ ก็ขอให้ไหลมาเทมานะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องการค้าขายนะ แล้วก็ขอให้ความโชคดีต่างๆนะคะ หลั่งไหลเข้ามานะคะ ในชีวิตของคุณเนาะ ในปีนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ขอให้คุณสมหวังนะคะ ในทุกสิ่งเลยนะคะ ที่คุณต้องการนะ ถ้าใครกำลังคบหากันอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้ลงเอยกันนะคะ ถ้าใครแต่งงานแล้วขอให้ครอบครัวของคุณนั้นมีความสุขนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ส่วนถ้าใครโสดสนิทนะคะ หรือว่าเคยมีแฟนเก่าอะไรแบบนี้เลิกไปแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณได้เจอคนที่ใช่นะคะ หรือว่าได้กลับมาคืนดีกันนะคะ กับคนเก่านะ ประมาณนี้นะคะ รับพลังงานบวกตรงนี้ได้เลยนะคะ รวมถึงคำอวยพรจากเมย์นะค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มอ่านนะคะ ในส่วนของอพลังงานความรักของคุณนะคะ ในเดือนเกิดของคุณนะ เมย์จะเริ่มนะคะ จากการอ่าน Romance Angels ให้ก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะ อันนี้ไพ่ต้องขออนุญาตเปิดให้ก่อนนะคะ เพราะว่าใช้เวลาพอสมควรในการสับนะคะ เนื่องจากว่าเมย์จะเน้นเรื่องของการประหยัดเวลานะคะ ที่ต้องขออภัยสำหรับคนที่ชอบดูการสับด้วย บางครั้งเมย์ก็จะสับให้ดู บางครั้งก็ไม่ได้สับนะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มอ่านกันเลยนะ Romance Angels นะคะ พลังงานความสัมพันธ์นะคะ ที่เป็น keyword นะคะสำหรับคุณมังกรนะคะ ก็มี pay attention to the red flags นะคะ มี healing family issue แล้วก็มี keep an open mind นะคะ ชัดเจนว่า คุณเนี่ยนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีการเปิดใจให้กันนะคะ แล้วก็ มองเห็นสัญญาณอันตรายต่างๆ ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เพิ่งคบกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ยังเข้ากันไม่ได้ หรือว่ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะ ควรจะปรึกษาหารือหรือว่าแก้ไขที่ต้นเหตุที่สาเหตุนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า red flag อะก็คือธงแดงอะสัญญาณอันตรายอะนะ อย่าปัดปัญหาไว้ใต้พรมนะคะ ชัดเจนเลยว่ามันมีเรื่องราวที่จะต้องมีการแบบอะลุ่มอล่วยกันนะคะ แล้วก็เปิดใจยอมรับกันและกันในอีกด้านหนึ่งที่เขาเป็นที่เราอาจจะไม่ชอบไม่ถูกใจนักนะ healing family issue นะคะ ตรงนี้ก็คือหมายถึง เอ่อ healing ปัญหาระหว่างคุณสองคนน่ะนะคะ การประนีประนอมการตกลงกันนะคะ การปรับตัวเข้าหากัน Keep an open mind ก็ตรงตัวนะคะ ต้องเปิดใจให้กว้างนะ บางทีคู่ของเราอ่ะเขาก็อาจจะไม่เหมือนเอ่อคนในอุดมคติของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเองก็เช่นกันก็ไม่เหมือนคนในอุดมคติของเขาเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย keyword ของการที่จะทำให้ความรักของคุณหรือว่าชีวิตรักของคุณมันไปข้างหน้าได้แบบสวยงามก็คือการเอ่อรู้จักที่จะเปิดใจค่ะ รักเขาในแบบที่เขาเป็นนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์จะมาอธิบายนิดนึงนะคะ ในส่วนของไพ่ทาโร่ว่าเมย์เปิดยังไงเนาะ เมย์จะเปิดสามตำแหน่งนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะ อธิบายนิดนึงว่าตำแหน่งแรกเนี่ยหมายถึงความรักของคุณในอดีตนะคะ ตำแหน่งที่สองตรงนี้ก็คือหมายถึงความรักของคุณในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่สามตรงนี้ก็คือความรักของคุณในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนาะค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มอ่านให้จากอ่า ไพ่ที่อยู่ใต้สำรับก่อนนะคะ เป็นเมนหลักนะคะของพลังงานความรักของคุณนะ ก็ได้เป็น The Hermit นะคะ ที่กลับหัวนะคะ บ่งบอกว่าต่อไปนี้นะคะ จะไม่มี สภาวะของการนิ่งเงียบนะคะ หรือว่าการบล็อกกันนะคะ การไม่พูดไม่คุยกันเก็บความรู้สึกนะ ต่อจากนี้เวลามีปัญหาอะไรอะนะ คุณสองคนจะเจรจาคุยกัน เปิดใจคุยกันมากขึ้น เนื่องจากว่ามันมีการพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันนะคะ มีการเปิดใจให้กว้างแล้วก็รับกันได้ทุกอย่าง ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะมีความกล้าที่จะคุยกับเขามากขึ้น เขาก็เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีไพ่ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าจะไม่มีสภาวะอึดอัด สภาวะไม่พูดไม่คุยนะคะ จะมีการแบบว่าเจรจา มีการเปิดอกคุยกันมากขึ้นนะ อันนี้ก็ให้รับพลังงานบวกตรงนี้ไว้ได้เลยนะคะ โอเค ค่ะ มาดูที่กองแรกนะคะ ก็คือพลังงานความรักในอดีตนะคะ เรามาดูนะ ห้าคทานะคะ กลับหัวนะคะ มีอัศวินนะคะ ถือเหรียญนะคะ กลับหัวนะคะ มีเจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่เก้าดาบนะคะ แต่ว่าขึ้นมาแบบกลับหัวเนาะ ที่ผ่านมานั่นแหละ มันก็มีเรื่องที่ว่าขัดแย้งกันนะคะ ที่ไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง อาจจะเข้าใจกันผิดก็ได้ แล้วก็ เป็นไปได้สูงเหมือนกันว่าจะเป็นปัญหาจากภายนอกนะ อุปสรรคภายนอกนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า จากข้างนอกบ้านมาแล้ว พอมาเจอแฟนหรือว่าเจอสามีภรรยา ก็เหมือนกับว่ายิ่งทำให้เราอารมณ์ร้อนใส่กันเข้าไปอีกอะนะคะ มันเหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะ ในในบางคู่อะนะคะ เหมือนกับว่าร้อนจากข้างนอกอุปสรรคเยอะนะคะ ช่วงโควิดอะไรเงี้ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีเนาะ กลับมาบ้านมาเจอแฟนก็มีปัญหากันอีกนะคะ ค่อนข้างจะแบบพ่อแง่แม่งอนกันพอสมควรนะคะ เหมือนกับต้องฟันฝ่าเรื่องของการต้องถกเถียงนะคะ หรือว่าผิดใจกันนะนะ คุยกันอาจจะไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่เมื่อก่อนนะนะ แล้วก็มีเด็กถือเหรียญกลับหัวนะคะ คือความสัมพันธ์ของคุณมันค่อนข้างอึดอัดอะคือถ้าเกิดยังไม่มี commitment นะมันพัฒนาช้ามากเลยค่ะ เนื่องจากมันจะมีอุปสรรคเข้ามาอยู่เรื่อย แล้วก็ความไม่เข้าใจกันเนี่ยแหละนะ คุณอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าเราคิดอีกอย่างเขาคิดอีกอย่างนะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจรับเขาในแบบที่เขาเป็น แล้วเขาก็ไม่ได้รับคุณในแบบที่คุณเป็นนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบเอ่อความขัดแย้งอ่ะมันเกิดขึ้นได้ง่าย เนื่องจากว่าเราไม่ได้เปิดใจให้กันนั่นเองเนาะค่ะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ รวมถึงอย่างที่เมย์บอกว่าอุปสรรคภายนอกก็มีผลเหมือนกัน เพราะว่า อาจจะมีหลาย ๆ อย่างอะค่ะที่ทำให้คุณแบบว่าต้องดึงความสนใจตัวเองไปไปเพื่อพิจารณาตรงนั้นน่ะหรือว่าไปโฟกัสอยู่ที่ตรงนั้นน่ะนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการงานการเงินก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอย่างที่เมย์บอกนะ คุณอาจจะเครียดจากข้างนอกนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลามาโฟกัสที่คนรักหรือว่าแฟนของคุณเนี่ยนะก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ผิดใจกันนะคะเรื่องของเวลาไม่มีแล้วก็ไม่ได้โฟกัสอยู่ที่เขาอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีพลังงานเก้าดาบกลับหัวนะคะ คือความสัมพันธ์มันจะเหมือน in in out ว่าเดี๋ยวก็เครียดนะเครียดมากๆ แต่เดี๋ยวคุณก็ดีขึ้น คุณไม่ได้เลิกกันน่ะนะคะแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยราบรื่นอะนะคะ มันมีความขัดแย้ง มันมีอุปสรรค มันมีเรื่องของการไม่โฟกัสซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้แล้วก็ก่อให้เกิดความเครียด แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เครียดตลอดเวลานะคะ มันก็มีช่วงเวลาดีๆบ้าง แล้วก็เดี๋ยวขออ่านเสริมให้นิดนึงสำหรับใครที่มีปัญหารักสามเศร้ามีตัวเลือกนะคะ เมย์มองว่าที่ผ่านมาในอดีตอาจจะมีเรื่องของตัวเลือกด้วยนะ ยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาด อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นคนรักเก่าของใครคนใดคนหนึ่งอะนะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขาอะไรเงี้ย อาจจะยังอยู่ใน picture อยู่นะคะ ยังไม่ได้ตัดออกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในอดีตนะคะ สร้างความไม่สบายใจให้กับคนทั้งคู่นะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่พลังงานในอดีตนะคะ ค่ะ เรามาดูปัจจุบันบ้างว่าเป็นยังไงนะ ดีขึ้นนะคะ คือเหมือนกับว่าอย่างที่เมย์บอกแหละ มันถึงจะมีปัญหาเยอะ ข้อขัดแย้งเยอะ ผิดใจกัน เข้าใจอะไรกันผิดอะ แต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่ได้อยากจะเลิกกันนะคะ ยังประคับประคองกันมาอยู่ถึงจุดนี้ได้นะ เมย์มองว่าคุณค่อนข้างจะมีความมั่นคงให้กับความรักครั้งนี้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ราชินีถือเหรียญก็หมายถึงคนที่แบบมีความเอาใจใส่ มีความแคร์นะคะ แล้วก็มีความมั่นคงมากๆให้กับคนที่ตัวเองรักอะนะคะ ยังคงอยู่อะนะคะ ยังอยากที่จะเป็นคู่ ยังอยากที่จะให้ความรักกับเขา ไพ่ Wheel Fortune กลับหัวตรงนี้นะคะ บ่งบอกว่าเดี๋ยวไอ้เรื่องร้ายๆมันจะผ่านพ้นไปแล้วนะ คุณรอรับพลังงานบวกได้เลยนะคะ Wheel Fortune ปกติตั้งตรงจะแปลว่าโชคดีมาถึงแล้วนะ การที่มันกลับหัวมันแปลว่าเดี๋ยวมันกำลังจะมานะคะ อันนี้ไม่ต้องไปตกใจว่าคุณจะโชคร้ายหรืออะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็คือว่า อีกไม่นานอะนะคะ ไม่เกินเดือนสองเดือนเนี้ยนะคะ มันจะดีขึ้น แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีไปเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเฉยๆเนี่ย มันก็อาจจะดีมากๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะ โชคดีกำลังจะมาถึงนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เจ็ดกระทาในช่วงแรกเนี่ยที่โชคดียังไม่มาเนี่ย อาจจะต้องมีเรื่องต้อง struggling กันนิดนึงนะคะ อาจจะต้องต่อสู้ เป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นเรื่องเอ่อของความสัมพันธ์ของคุณโดยตรงก็ได้ที่ยังอาจจะผิดใจอะไรกันอยู่บ้างนะคะ ก็ต้องพยายามต่อไปนะก็อาจจะมีบางบางคนที่แบบเหมือนกับตั้งการ์ดใส่คนรักเหมือนกันนะคะ ตรงนี้อย่าไปตั้งแง่ใส่กันมากละกัน ปัจจุบันมันก็ยังมีพลังงานของการต่อต้านกันอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามนะไพ่ใบสุดท้ายตรงนี้นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมี justice เข้ามาแล้วนะคะ แปลว่ายังไงคุณก็ยังมีความเป็นคู่กันอยู่ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณจะไกล่เกลี่ยกันได้นะ ความยุติธรรมในความสัมพันธ์หรือว่า balance ในความสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้นนะคะ มันก็จะ มีเรื่องราวของแบบว่าสิ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคที่ยังคงอยู่อย่างที่บอกค่ะเจ็ดคทาหรือว่าความยากลำบากนะคะในการคบหากันยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันอ่ะเช่นคุณอาจจะอยู่ไกลกันนะคะก็อาจจะยังไม่ได้แบบมีโอกาสได้ย้ายมาอยู่ใกล้กันในตอนนี้นะคะอาจจะต้องรอเวลาสัก สองสาม เดือนอะไรเงี้ยนะคะสถานการณ์ถึงจะดีขึ้นการเดินทางถึงจะสะดวกมากขึ้นนะคะประมาณนี้นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีความพึงพอใจแล้วนะคะในความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนะยังไงถ้าใครยังไม่ได้รับพลังงานบวกตรงนี้รับไว้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นนะคะโอเคค่ะเราดูอนาคตกันดีกว่านะคะไพ่ The World นะคะสวยงามมากนะคะไพ่ใบนี้นะคะเอ่อหมายถึงว่าวัฏจักรที่ไม่ดีนะคะมันจะจบลงแล้วมันก็จะเกิดเป็นวัฏจักรที่ดีกว่าเดิมมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะเหมือนกับว่าคุณนั้นผ่านพ้นช่วงอุปสรรคยากๆแย่ๆมาแล้วแล้วก็ต้อนรับสู่ ช่วงเวลาใหม่ๆนะคะวงจรใหม่ๆวงจรที่มีความสุขที่สมบูรณ์แบบอะไรแบบนี้นะคะก็ดีใจด้วยนะคะไพ่ Temperance มาใบที่สองก็คือว่าจะมีการปรับตัวเข้าหากันสุดท้ายแล้วนะคะก็ คุณทั้งคู่ก็จะเหมือนกับว่าอย่างที่เมย์บอกอะไพ่ Romance Angels บอกว่าเปิดใจรับนะคะในสิ่งที่คู่ของตัวเองเป็นเมย์มองว่าคุณก็จะยอมรับเขาเขาก็จะยอมรับคุณมันเป็นการปรับตัวเข้าหากันนะคะสร้างสมดุลในความสัมพันธ์เนาะ มีพลังงานอัศวินนะคะถือคทาแล้วก็มีพลังงานหกดาบที่กลับหัวตรงนี้ยังไงก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ด้วยนะคะอันนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าถึงแม้ว่าพลังงานความสัมพันธ์จะดีขึ้นแต่ว่าคุณต้องพยายามควบคุมนะคะ temper ของตัวเองหรือว่าอารมณ์ของตัวเองอย่าอารมณ์ร้อนหรือว่าเอาแต่ใจตัวเองหรือว่าอย่าเป็นผู้นำมากเกินไปนะคะแล้วก็ต้องหมั่นดูแลใส่ใจคนรักด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักอะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาอะนะคะชาวมังกรหรือว่าชาวสองเนี่ยมันอาจจะมีช่วงเวลาที่ทำให้คุณไม่แน่ใจในความสัมพันธ์อีกเดี๋ยวมันจะ in in out อีกตรงนี้เราป้องกันได้นะเพราะว่าพลังงานดีๆมันมาแล้วคืออย่างไรก็ตามอ่ะมันจะดีขึ้นนะคะวงจรของความรักของคุณน่ะแต่ว่ามันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่คุณอาจจะเผลอหรือว่าเขาอาจจะเผลอแบบเอาแต่ใจตัวเองอะค่ะแล้วก็จะทำให้เกิดความสั่นคลอนขึ้นในความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะในอนาคตนะแต่อย่างไรก็ตามพลังงานดีนั้นมีมากกว่านะคะอันนี้เรารู้อย่างนี้นะคะเราก็ต้องแบบป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นแล้วกันนะคะยังไงก็ขอให้คุณรับพลังงานบวกเอาไว้อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะค่ะ โอเคเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนี้นะคะเมย์จะเปิดนะคะไพ่ Angel Answer ให้เนาะเป็นคำแนะนำนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคำตอบนะคะจากจักรวาลนะให้กับชาวมังกรนะคะแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าฉากมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมต้องขออภัยด้วยนะคะยังอยู่ในช่วงเดินทางนะคะแล้วก็เมย์เนี่ยอาจจะอ่านดวงค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะคะบางท่านก็ติงติงมาว่าแบบเหมือนรีบอ่านแต่ก็เมย์รีบจริงๆเพราะว่าเมย์ไม่ได้อยู่บ้านนะคะคือไม่ค่อยสะดวกในการอ่านแต่ว่าเมย์ไม่อยากที่จะทิ้งช่องนะเมย์อยากจะทำให้แบบสม่ำเสมอนะคะแต่เดี๋ยวจะพัฒนาขึ้นแน่นอนนะคะจะไม่จะไม่ดูรีบเร่งนะคะอีกไม่นานนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าจะดีขึ้นนะ โอเคค่ะ พลังงานที่ได้นะคะ forgiveness นะคะ peaceful restoration ไพ่ดีมากๆเลย recovery โอ้ พลังงานบวกมากเลยนะคะ ถ้าใครมีปัญหารักอยู่นะคะ ไม่ต้องกลุ้มใจเลยนะคะ มันจะมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน มีคนมาขอโทษนะ มีการให้อภัยแล้วก็ peaceful resolution ก็หมายถึงการแบบประนีประนอมกันได้ ในที่สุดก็สามารถแก้ปัญหาได้แบบละมุนละม่อมสมประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่มีการถกเถียงกันอีกแล้วนะ แล้วก็ recovery นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเหมือนกับเคยร้าว เหมือนแก้วที่เคยร้าวเนี่ย สามารถที่จะประสานกลับมาเหมือนเดิมได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่เคส บางคนก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีอะไรนะคะ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าใครมีปัญหาหนักๆถึงขั้นแยกกันอยู่เลิกกันไปแล้วเนี่ย มีโอกาสได้กลับมานะคะ ให้โอกาสกันใหม่ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณสามารถที่จะรักษาไว้ได้ด้วยนะคะ ความรู้สึกที่ดีเหมือนเดิมก็สามารถกู้ขึ้นมาได้นะ รับพลังงานบวกตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับชาวมังกรถือเป็นของขวัญวันเกิดเลยนะ ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เมย์ก็ขอบคุณมากนะคะ ทั้งชาวมังกรแล้วก็ชาวสองนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ ช่องเมเม่ในวันนี้นะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครดูครั้งแรกเนี่ยบอกเลยช่องเมเม่มีดวงให้ดูทุกวันนะคะ มีคอนเทนต์เยอะมากลงทุกวันนะ ก็ถ้าคุณชอบดูดวงก็รบกวนกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์นะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Amethyst นะคะ จะคล้ายๆ amethyst นะคะ แต่ว่าสีจะอ่อนกว่าแล้วก็เม็ดจะใสกว่าค่ะ